ยาวและผืนใหญ่ นะคะ สีเมื่อเทียบกับเอ่อไหนปะปะแป๊บหนึ่งนะ นี่เมื่อเทียบกับผืนนี้ อันนี้เขาจะแดงสดกว่า นะคะอันนี้จะออกแดงสด อันนี้จะออกแดงแดงแดงแบบเข้มเข้มเปลือกมังคุดหน่อย อันนี้จะแดงสดเนี่ยค่ะ ตัวนี้
มันจะเหลืองเม็ดมะขาม
ใช่ ตัวนี้จะลายเขาจะแน่นแล้วก็ละเอียด แล้วก็ทุนมันมาต่างกันแม่ดูลายข้างในนะ ที่หนูบอกว่าจกแบบแน่นๆ ก็คือจกอย่างนี้เลยค่ะ จกแบบ แน่นมากๆ รายละเอียดแล้วลายนูน ลายลายนูนอย่างนี้เลยค่ะ นูนเด่นแล้วก็ชัด หนูให้ดูนะ เนี่ยค่ะ ลายเขาจะนูน เนี่ย นูนขึ้นมานะคะ นูนเด่นชัด แล้วก็สภาพเนี่ยหนูบอกเลยว่าผืนเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์คือใหม่แล้วก็สวยมาก อย่างที่หนูบอกว่าถ้าสั่งทอใหม่เนี่ย ผืนหนึ่งยังไงก็เฉียดสองหมื่นนะคะ บางเพจก็ขายสองหมื่นกว่า บางเพจก็สองหมื่นอัพ แต่ของหนูคือ หนูปล่อยราคาที่แบบลูกค้าได้ใช้อะนะคะ สำหรับแบบให้ลูกค้าเอาไปใช้ได้ แล้วก็ลายผืนนี้มันงามจริงๆ มันเป็นลายโบราณเนาะ ประกอบไปด้วยหลายลายเลยค่ะ มีทิวสน ดอกพิกุลจันแปดกลีบนะคะ ดอกพันมหานะคะ ดอกโบราณ ดอกไม้โบราณต่างๆ ในวรรณคดี สวยมากนะคะ ผืนนี้ ถ้าชอบก็ทักมาได้นะคะ เพจของเรานะคะ มนตรามหาราณี ภาษาไทยตรงตัวนะคะ สวยมากๆ ผืนนี้